โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนสำหรับวิธีการรับหมัดไฟนะครับผมที่ที่หมัดที่ผมเออที่เห็นอยู่อะเออนะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมทุกคนนะก็เป็นกิจกรรมสำหรับช่องผมเองนะครับผมทุกคนไม่ใช่เป็นกิจกรรมในเกมอะไรนะทุกคนก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนั่นเองนะครับผมก็ใครที่อยากจะได้นะครับผมเพียงแค่ดูคลิปนี้จบนั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงบ้างนะครับผมทุกคนย้ำว่าดูให้จบนะครับผมอย่าข้ามนะครับผมถ้าข้ามเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมทุกคนนะโอเคแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมทุกคนตอนนี้มันมีกิจกรรมนี้นะผมเป็นสมบัติลับวันอีเตอร์นะครับผมทุกคนทุกก็คือแบบ ผมยังไม่ได้เล่นนะทุกคนยังไม่ได้ชุดนี้มาเลยนะครับผมเป็นชุดที่โคตรจะเท่เลยนะครับผมทุกคนซึ่งเพชรผมก็ยังไม่มีนะครับผมทุกคน <laughs> เออนะผมเอาไปแจกหมดแล้วนะครับผมทุกคนไม่ได้เติมเองเลยทุกคนแล้วก็จะเป็นเนี่ยผมเป็นท่องฝันซัมเมอร์นะครับผมทุกคนก็คือจะการเป็นชุดนี้นะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเซตนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคาตานะนี้เลยนะครับผมซึ่งสุ่มครั้งละ ยี่สิบ diamond นะครับผมสิบครั้งก็ลดไปยี่สิบ diamond นะครับผมนะพิเศษก็หนึ่งครั้งห้าสิบนะครับผมทุกคนเผื่อแบบใครที่สุ่มยี่สิบแล้วได้เก้าเก้าเก้าเพชรนี่ก็แบบดวงดีนะทุกคนเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเดี๋ยวผมจะเอาเก้าเก้าเก้าเพชรนี่ไหม <laughs> นะทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะเมื่อกี้มันอาจจะเป็นบั๊กนิดหน่อยนะครับผมทุกคน <laughs> โอ้โห หมดกันทุกคนแล้วก็นี่นะครับผมเป็นกิจกรรมแบบสงกรานต์นะครับผมทุกคนก็รอติดตามดูเลยนะครับผมสายฟรีนะครับผมนี่ฟรีตัวเติบๆเลยนะครับผมทุกคนมีท่าทางนี้ด้วยใช่ไหมโอ้โหเป็นชุดที่โคตรเท่เลยนะครับผมทุกคนพร้อมต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของซิตกั้นสูง อี พี ใหม่นะครับผมทุกคนเป็นบัตรวิ่งซิตี้นะครับผมทุกคนดูดิโอ้โหชุดนี้โคตรเท่โคตรสวยเลยนะครับผมทุกคนอือหืออันนี้รับได้ด้วยโอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ยเพิ่งเห็น อะไรวะสะสมกันสูงเหรอโหดูดิทุกคนโคตรเท่นะครับผมทุกคนนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้นี้ด้วยนะครับผมทุกคนเมื่อกี้เราได้เป็นบัตร Diamond Royale มานะครับผมนี่สุ่มสิบใบเลยชุดใหม่มันต้องนึกว่าจะเป็นกล่องทอง อะไรวะ โคตรเกลือเลยทุกคนเลขนำโชคไปเกือบแสนเลย <laughs> นะโอ้โหสุ่มยังไม่ออกอีกปึ๊บนี่ไงกล่องทองทองเถอะ กล่องกล่องทองโอ้เอา โอ้โห หมด เป็นเดียวหมดแล้วโอเคนะครับผมทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูสำหรับกิจกรรมที่ผมบอกกันดีกว่านะครับผมเป็นกิจกรรมที่สามารถรับหมัดไฟได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมหมัดไฟไม่พอ นะครับผมจะมีชุดนี้ด้วยนะครับผมเออเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าง่ายกว่านะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปโอเคนะครับผมวันนี้พี่ก็มีเว็บมาแนะนำนะครับผมก็คือเป็นเว็บ Cosmo Shop นะครับผมก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับการสุ่ม ไอ ดี เกมสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมทุกคนซึ่งใครที่อยากได้ ไอ ดี ปักธงหรือว่าได้เพชร Free Fire หรือว่า ไอ ดี หมวก F เนี่ยสามารถมาสุ่มในเว็บนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งก็จะมีเกมต่างๆมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสุ่มเพชรหรือว่าสุ่มร้านหมวก F สุ่ม ไอ ดี ต่างๆนะครับผมสามารถมาลุ้นรับกันได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมทุกคนนี่เลยนะครับผมสำหรับเป็น ไอ ดี นะครับผมที่ผมจะนำมาแจกนั่นเองนะครับผมทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมการแจก ไอ ดี นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่เลยนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่มีหมัดไฟนะครับผมซึ่งผมจะให้แบบฟรีๆเลยนะครับผมทุกคนเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับผมใครที่อยากจะได้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมเดี๋ยวดูให้จบนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงบ้างนะผมอย่าข้ามนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับผมทุกคนว่า ไอ ดี นี้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคนของก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามีหมัดไฟนะครับผมโอเคมามาดูในส่วนของการแต่งตัวก่อนนะครับผมนี่ก็ของก็พอมีนะครับผมทุกคนมีเล็กๆน้อยๆนะครับผมทุกคนนั้นก็ถือว่านำมาแจกกันแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มี ไอ ดี จะเล่นหรือว่าแบบอยากจะได้หมัดฟงหมัดไฟนะครับผมไปถืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเออนะครับผมนี่ชุดก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่มีชุดวันพันแมนด้วยนะอืมก็เลยอยู่นะเออนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับในส่วนของเสื้อนะครับผมทุกคนนี่กางเกงครับผมประมาณนี้นะครับผมทุกคนใครที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับผมก็เหมาะเลยนะครับผมก็ถือว่าของเนี่ยพร้อมเล่นนะครับผมนี่มีเซตวันพันแมนด้วยเป็นไงโอ้โหหัวโล้นเลย <laughs> นะครับผมทุกคนนะเฮ้ยเมื่อกี้มีเซตนี้ด้วยนี่นี่มันแบบเดอะทอยนะครับผมทุกคนแบบเป็นเลโก้เลยทุกคนดูดิโคตรเท่นะครับผมทุกคนมาแล้วก็เป็น กู้หูนะครับผมทุกคนกู้หูนี่มีตัวไหนบ้างวะนี่ครับผมมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหประมาณนี้นะครับผมสำหรับคู่หูนะครับผมนี่โอเคนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของคอลเลคชันนะครับผมนี่ท่าทางก็แบบ มีอ่ะเออนะครับผมทุกคนก็คือแบบใครที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับผมสามารถเอา ไอ ดี นี้ไปเป็น ไอ ดี หลักเลยก็ได้นะครับผมทุกคนดูดิ โอ้โห นี่มี skin ด้วยนะครับผมทุกคน ไง ก็จะเท่นะครับผมทุกคนนี่ airboard โอ้โหเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเออก็ของก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมทุกคนมาดู skin ปืนกันดีกว่านะครับผมนี่ skin ปืนก็ถือว่ามีนะครับผมพอมีนะครับผมนี่ SCAR ก็มีนี่ด้วยนะครับผมนี่ skin ปืนถือว่าไม่เยอะแต่ว่าก็พอมีนะครับผมทุกคนก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับผมสำหรับใครที่โอ้มี เอ็ม พี นี่ด้วยนะครับผมทุกคน ชีตเอาเรื่องว่ะ โอเคนะผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้ผมจะแจกนะครับผมทุกคนก็ ใครที่อยากจะได้นะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้มานะครับผมย้ำว่ากดแชร์เป็นสาธารณะนะครับผมนี่มีหมัดไฟนะครับผมทุกคนก็คือจะเป็นก็จะเป็นการแจก ไอ ดี นะผมเป็นหมัดวันพันแมนนะครับผมเมื่อกี้แบบผมพูดผิดเนี่ยไม่ใช่หมัดไฟเออนะครับผมเป็นหมัดนี้เลยนะผมหมัดของวันพันแมนนะครับผมทุกคนใครที่อยากได้แบบฟรีๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนี่โหเป็นหมัดแรนะครับผมทุกคนมีมีวันพันแมนด้วยนะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอ้โหพูดผิดนึกว่าหมัดนึกนึกว่าหมัดไฟไงเออนะครับผมทุกคนก็เป็นหมัดนี้นะครับผมนี่หมัดจริงจังเนี่ยเออผมจะแจกฟรีเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมมาใครที่อยากได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้กันด้วยนะครับผมทุกคนก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกนะครับผมทุกคนนะย้ำนะครับผมว่าแชร์เป็นสาธารณะนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาประกาศผลนะครับผมว่าใครจะเป็นคนได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม
First blood.
Five hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Five hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, summer always end up feeling better.
First blood.
Not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls like you, elephant in the room. You gotta be done up to me. You start in a month. Now we got in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I want be your best. Fucking around acting right. I ain't tryna tell you what to do.
First blood.
Try to play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything better with a view. I was in the mood. Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do.
First blood.
Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try to figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Always even you know it's you be waiting up. Fuck the big back, kick back, back to the parties.
First blood.
Another day with the shawty, mismatch fits that was waiting for you, mommy. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression.
First blood.
We've been here before.